ครับ
แกะยาก คนจะกินนะโอ้โหต่อแล้วต่ออีกอะไม่สงสารคนแกะไง
โอ้โห
เอาลองดูไหมสดๆเนี่ย
เอาไม่เอาไม่ไหว มีอะไรน่ากินอร่อยอร่อยไหมครับแบบเมนูเสนอ
ก็มีพวกแกงส้มกระพงปลากระฉาบทะเล
ฉลามมีไหมฉลาม
何
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่อง
ับ Oilmonz Channel ครับผม
ค่ะ วันนี้เราก็ จะพากินพาเที่ยวที่จังหวัดชลบุรีใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชลบุรีแถวย่านเขาสาม่มุกแล้วครับตอนนี้
ใช ตอนนี้เราอยู่ที่คลองสามมุก
ใช่ครับผม
ก็คือตอนนี้ยายหมวยกำลังซื้อนี่อยู่
หอยนางรมเนี่ยมาแล้วข้างหลังเนี่ย
หอยนางรม ก็คือแถวแถวถ้าเรามาแถวแถวสามมุกอะคือต้องซื้อหอยนางรม
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะแบบเห็นเขาบอกว่ามันสดอร่อย
ใช่
นี่เดี๋ยวจะดูเขากำลังเคาะอยู่พอดี
เอาไปแล้ว
นี่ไงไม่ใช่เนี่ยเขาก็เนี่ยอันนี้คือกองที่เขากำลังเคาะอยู่
อ๋อ
เคาะหอย
เนี่ยมันเหมือนดินเลย
เออ <laughs> เคาะหอยออกมา
อันนี้แม่มาแล้ว อันนี้โลเท่าไหร่แม่ ถุงละ100นะครับ
ถุงละ100
เนี่ย เนี่ยแหละหอยแม่ <laughs> แล้วเขาทำยังไงอ่ะเขาเอาไปตอกเหรอ
เขาเคาะอย่างนี้ไง
อ๋อแล้วก็ได้เป็นตัวอย่างเงี้ย
เนี่ยดูตัวเลยเห็นป่ะ
อ๋อ นี่นะครับอยู่ตรงโค้งเลย ขายหลายอย่างเลย
ว่าไงจ๊ะ
ครับ
เอาถ่ายไปเลย
<laughs> ครับผม
ตัว
อ๋อเนี่ยครับ อันนี้อะไรเอาไปแช่น้ำเลยเหรอแม่
นี่หอย เนี่ยดูนี่มันเห็นไหม
อ๋อครับ
เนี่ย หอยนางรม
อันนี้เขาต้องไปตอกออกมาที่มันเกาะใช่ไหม
เนี่ยเขาคัดเพาะเอามาจากนี่แหละ
อ๋อนี่ครับ นี่ร้านนี้มาแวะซื้อกันนะครับ
ครับ
<laughs> ครับผม ร้านป้าอ้วนนะร้านป้าอ้วน
แล้วป้าอ้วน
<laughs>
บุรีไง
หอยจันเหรอครับอ๋อแล้ว
แถวหอยบ้านแถวนี้ไม่ค่อยมีแล้วมันตายหมด
อ๋อ
หอยมันมาไกล
ส่วนมากเอา
มาแถวจันทบุรีกับตราด
อ๋อ
ลองกระเพาะให้ดูอัน ออยถ่ายสิ อ๋อแถวนี้ไม่มีแล้ว
อันนี้กระท้อนยังไงฮะ อย่างนี้เลยนะครับ
แกะยาก คนจะกินนะโอ้โหต่อแล้วต่ออีกอะไม่สงสารคนแกะไง
โอ้โห บางคนไม่เป็นนี่แกะไม่เป็นหรอก โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ อืม
เอาลองดูไหมสดๆเนี่ย
เอาไม่เอาไม่ไหว เพิ่งเคยเห็นครับ
เรายังไม่แกะมันยังไม่ตาย
ครับผม
มันอยู่ได้ถึง3 วัน
อ๋อ
ถ้าเราแกะมาแล้วมันจะตายแล้ว
ครับผม
มันคายน้ำเค็มออกหมดเลยตอนนี้มันอยู่ในน้ำเค็มเพราะงั้นเลยน้ำเค็มอยู่ในตัวมันหมด
อืม ครับ อ๋อมันอมน้ำเค็มอยู่ได้
มันอมน้ำเค็มอยู่
นี่เขาผูกเชือกเอาไว้นะเนี่ย
เขาผูกเชือกไว้
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
ครับ เพิ่งรู้เพิ่งรู้ <laughs> ขอบคุณนะครับ
ครับ ครับโชคดีครับ
ขายยังเฮงรวยๆครับ
จ้า
ครับผม
และตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงที่แถวแถวอ่างศิลาแล้วนะคะ
ครับ
ก็มาแวะกินข้าวเช้า ที่ร้านครัวลุงนาคอาหารทะเลสดสด
นั่นเลย
สดสดที่นี่เขาจะมีคน ขับรถอยู่อะแล้วเราขับรถใช่ไหมแล้วเขาจะกวักมือเรียกเรา <laughs> กวักให้เราจอดไง <laughs> แม่ไม่ใช่แม่บอกว่าถ้ามาอ่างศิลาต้องมาซื้อโค้ก
ฝากเกิดทุกร้านนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลงไปกินกัน
มีแต่โค้กอยู่
อ๋อ ใช่เมื่อกี้เห็นแล้ว
ใช่มีแต่โค้กมีโค้กรูปโดเรมอนด้วย
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราลงไปกินข้าวกัน
โอเคครับ
หอยนางรม
หอยนางรมเหรอครับอ๋อ นี่ก็กำลังสั่งเมนูนะครับมีอะไรน่ากินดูหน่อย
ก็เป็นพวกอาหารทะเล
อ๋อ แล้วบรรยากาศดีด้วยข้างในข้างนอกก็เป็น
แล้วก็ เขาบอกว่านี่เป็นที่เพาะหอยนางรม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราจะดูมีอะไรกินบ้าง
นี่เราขับมาไกลแล้วเนี่ย
แต่แถวนี้ร้านอาหารทะเลเต็มเลย
อืม ที่ร้านนี่เปิดทุกวันไหมครับ เปิดทุกวันเลยนะครับ
ใช่
อ๋อมีอะไรน่ากินอร่อยอร่อยไหมครับแบบเมนูเสนอ
ที่เด็ด
ก็มีพวกแกงส้มกระพงปลาผัดฉ่าทะเล
ฉลามมีไหมฉลาม
เอาแหม
เออนะ อ๋อโอเค
เอาดูดิ
หมดเรามา เนี่ยครับบรรยากาศร้าน สบายสบายครับ
ยังสบาย
สั่งเมนูกันก่อนเดี๋ยวยังไงเรามาดูหน้าตาเมนูนะครับ
กินอะไรก็ได้กินได้
ให้ยายสั่งก่อน
เองอยากกินอะไร
ต้มยำรวมค่ะ น้ำใส ใสจริงๆ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำรวม
<laughs> อะไรอ
แล้วก็ข้าวเปล่า
ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ
เดี๋ยวให้ยายลองชิมนี่ยายจะสำลักวะเนี่ยลองดูลองดู <laughs> ยายสำลักแม่เลย
โอ้นี่เอาพริกมาทำไมจะบ้าแล้ว
เฮ้ยทำไมสีมันดูแซ่บๆอะมอน
ใช่มันน่าจะเผ็ดมาก
น่าจะเปรี้ยวด้วยแหละ
เดี๋ยวชิม
ตักพริกมาทำไม
เออจริงๆตอนแรกน่าจะแยกพริกนะ
ต้องแยกพริกนะ
แล้วแม่จะได้กินได้ด้วย
ต้องเอาพริกน้ำปลาใส่ด้วย
อืม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมากใช่ไหมดูเขาดูหน้าตาดูเลย
มันต้องเอาพริกน้ำปลาใส่
อืม
จริงว่า
เปรี้ยวมากเลยอะ เอาลองอ่ะลองกินน้ำอย่างเดียว
แต่ดูดิเปรี้ยวเปรี้ยวในทางที่ดีเปล่า
ไม่ใช่เดี๋ยว
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวแบบมีแบบพริกขี้หนูฉุนๆคอหน่อย
เอาเนี่ยคนใหม่
อันนี้ก็เป็นกุ้งผ้าค่ะ ของยายซึ่ง
กุ้งผ้าหรือผ้ากุ้ง
กุ้งผ้าไม่ใส่พริกเลย
กุ้งผ้านะ อ๋อ
มันเป็นเหมือน
กินเป็นไหมมอน
ไม่เป็นอ่ะ มันเหมือนกุ้งแช่น้ำปลาคล้ายๆกันอ่ะ
อ๋อ
แต่อันเนี้ยรสชาติดี แสบขึ้นหูเลย
ใช่เป็นห่วงจริง
สำลักเลย
<laughs> นี่อากาศดีด้วยครับ
เดี๋ยวเรารอก่อน อันนี้เป็นสองอย่างสุดท้ายค่ะ ก็เป็นหอยแครงลวก ดูน้ำจิ้มสิ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นยำวุ้นเส้น
ครับ
เผ็ดตายหา
น้ำจิ้มน่าจะเผ็ดอ่ะ <laughs> เผ็ดจริง โอเคเราจะกินกันเนาะ
ต้องไปโรงเรียนไหนบ้าง
ครับที่เห็นข้างหน้านี่ก็เป็น ทำธุรกิจเกี่ยวกับหอยนางรมนะกระเพาะนะครับ
ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้ว แล้วเราก็ วิ่งมาอยู่แถว
เนี่ยสายเนี่ย
โอ้เนี่ยครกเต็มเลย
อ๋อนี่ไง อุ้ยครกเต็มเลย
เนี่ยครกใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อ
นี่ไงครกลูกใหญ่ถ่าย
โอ้โห
คือตอนนี้เราก็มาถึงตรงอ่างศิลาก็
ครับผม
จะมีแต่ครกนะคะ แล้วข้างหน้าเรานะคะ ก็ เป็นทาง ที่จะไปสะพานชลมาร นี่ไงเห็นไหม มันจะเป็นสะพานแบบเลียบชายทะเล
ออกทะเลไปเลยเหรอ
ใช่ มันจะไปอยู่ตรงกลางทะเลนี่ไง
ตอนนี้เราไปซ้ายไปขวาก็ไม่รู้นะครับ
ไปขวา ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานชลมารนะคะ ก็คือถ้าเราวิ่งมาตรงกลางสะพานอ่ะ มันจะมีตรงนี้เลยเป็นที่จุดพักรถ
ใช่ครับจะมีแหล่ง
แล้วก็เหมือนเป็นจุดชมวิว ให้เรามาถ่ายรูป
ใช่
มันเหมือนคล้ายๆแบบ สะพานที่อยู่กลางทะเลอ่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำเพราะว่าน้ำ
ใช่ น้ำลงครับ
แห้งหมดเลย
คือสะพานมันยาวมากแต่ตอนนั้นเขาปิดนะครับ
ใช่ นั่นน่ะไปถึงนู่นเลย แต่ว่าเขายังเปิดใช้ไม่หมดไง
ใช่
แต่ว่าถ้าวิ่งมาตรงกลางสะพานก็จะเป็นที่จุดพักรถนั่นแหละแล้วก็มาถ่ายรูป
ช่วงเย็นๆเช้าๆอ่ะมาถ่ายรูปอากาศสวย
เช้าๆเย็นๆแต่นี่แดดร้อนมาก
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราจะขับรถแล้วก็พาไปเที่ยวที่อื่นต่อ
ครับที่ไหนอ่ะ <laughs> ไม่รู้
ไม่รู้เลยไปขับไปเรื่อยๆ
โอเคฮะ